เปิดเสียงอีก
เพราะใจของฉัน ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอจะใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดด้วยแค่คำนี้ I L O V E Y O U สงสัยเธอจะใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me oh ฉันเลยสะกดด้วยแค่คำนี้ I L O V E Y O U
โอ้ยมันถึงนี่เลย
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราทั้งสามคน
Love Full Love Service ใครกลัวใครไม่กล้าทดลองพวกเราช่วยได้ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
สายโชว์
ดิฉันรีแพรแพรทิพย์วังควรค่ะ
ผมปาตอนปริวัตินวลครับ
ผมนา mono anusard ชดารัตน์ครับ
จาก
โรงเรียนเมืองกระบี่ครับ
ภายใต้การ take care โดยท่านผู้อำนวยการ
ชาลีสกุลบุญมาครับ
ใครว่าวิทยาศาสตร์ยาก
ไขว่าวิทยาศาสตร์น่าเบื่อ
ใครว่าวิทยาศาสตร์ไม่ตื่นเต้น
เราจะทำให้ทุกท่านได้รู้ว่าวิทยาศาสตร์นั้น
เสียว
ซ่า
ได้แรง
เป็นวิทยาศาสตร์ค่ะเป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งนะคะเรียกว่าวิทยาศาสตร์
การกีฬานั่นเองครับงั้นเราออกกำลังกายกันดีกว่าเนาะ พูดถึงแร่แรงเมื่อสักครู่นี้ ปาตอนครับนาโนมีการทดลองมาฝากกันครับ
ฮะ การทดลอง การทดลองอะไรครับนาโน
แรงเหวี่ยง
ฮะ
แรงเหวี่ยง
อยากรู้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปดูอุปกรณ์กันครับ อย่างแรกเลยนะครับ เป็นเชือกแล้วก็ไม้กระดานสอดสี่มุมนะครับ ต่อไปเลยนะครับเป็นแก้วน้ำมีน้ำข้างในด้วย
เอ๊ะแล้วตกลงใครจะเป็นคนเหวี่ยงล่ะคะ
เอาอย่างนี้ไม่ให้น้อยหน้ากันครับ คนที่จะเหวี่ยงเนี่ยก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวสามสี่
อ้าวค่ะรีแพรเหวี่ยงค่ะ โอเค
มาดูกันนะครับว่าท่านผู้ชมว่ารีแพร์เนี่ยจะเหวี่ยงแล้วน้ำตกหรือว่าน้ำไม่ตกกันแน่ครับ
ทำประกันชีวิตกันหรือยังคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะวันละหนึ่งบาทค่ะ หรือนะคะ ไม่ได้ทำนะ มันหล่นเองค่ะ มันหล่นเองค่ะดิฉันไม่ได้ทำนะคะ มันหล่น มันหล่นเองจริงๆค่ะ มันหล่นเองจริงๆนะคะ มันหล่นเองค่ะ
ก็เธอนั่นแหละที่ทำ
หรอ ใช่สิ ฉันมันไม่ใช่ผู้ชายนี่ ก็ทำเองไป
อ่ามาดูวิธีที่ถูกต้องกันนะครับ
ทำไม่ได้หรอกตกเหมือนกันนั่นแหละ
ขออุปกรณ์ด้วย
คอยดูนะคะ ถ้าตกแล้วจะหัวเราะให้ฟันสามสิบสองซี่หักให้หมดเลย ตกค่ะ
ตลก
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ก็เหวี่ยงธรรมดามันก็ไม่ได้รสชาติสิ
เอ้า ใส่เกลือเหรอครับ
ตลกนะคะฟาซอน
ครับ
music go
มีจริงๆครับ
แกด้วยแก
ผมเลยครับ
เธอทำอะไรของเธอนะฟาซอน
ก็เหวี่ยงแบบพี่นาโนเหวี่ยงนั่นแหละ
คนละแบบกันหรือเปล่า ตายแล้ว
ใครอาสาจะมาช่วยฟาซอนบ้างครับแก้ต่างให้ฟาซอนหน่อย
เอามาเร็วมาเร็ว
ช่วยปาตอนหน่อยนะครับช่วยปาตอนหน่อยครับ
ช่วยหน่อยค่ะ ช่วยล้างอายหน่อยค่ะ
แก้วแตกครับแก้วแตก
ใครดีคะ ว้าวชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ มิลล่า
ลีลา
มิลล่า
บิลลา บิลลา
ล่าแล้ว เอาล่าแล้ว
โอเคค่ะ มาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิล่า
ค่ะ ค่ะ
แก้ว
ค่ะ
มิล่าแก้ว
ค่ะ ค่ะ
เหยือกดีกว่าไหม
ว้า
เหยือก
ว ต้องเหยือกค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ใช้เหยือก
ดูท่าทางแล้ว ไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหมคะมิล่า
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อยู่
มาเลยค่ะ ไหวไหมคะ ไหวไหมคะทำประกันชีวิตหรือยังคะ อ้าวโอเคค่ะ
ได้